คราวนี้นะคะ การไปโรงเรียนน่ะ ถ้าน้องมีภาษากาย เราสามารถพาน้องไปได้นะคะ แล้วคราวนี้มาดูที่ตัวลูกของเราแล้วใช่ไหม ไปดูที่โรงเรียนนั้นๆดีกว่า ถ้าโรงเรียนที่เน้นวิชาการเยอะๆนะคะ หรือวัดผลด้วยการทำแบบฝึกหัดนู่นนี่นั่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คงไม่เหมาะกับลูกเราหรอกนะ หรือพอเข้าไปแล้วนะคะ คุณครูบอกว่าโอ้น้องอยู่ไม่ได้เลย ไม่นิ่งเลย ทำให้เพื่อนเรียนหนังสือไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ เรารู้สึกแย่เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องหาดูว่าโรงเรียนไหนที่เหมาะกับลูกของเรานะคะ มีการเล่นสนุกนะคะ เล่นสนุกสนาน ให้ฝึกร่างกายจากการเล่นการเรียนรู้การเข้าสังคมฝึกทานข้าวเอง เก็บของเก็บจานเองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าดูรูปแบบของโรงเรียนนะคะ ในแนวนั้นน่ะ จะทำให้เราพบโรงเรียนที่เหมาะกับลูกๆของเรามากกว่า
Okay, okay, okay.